สวัสดีค่ะ ตื่นกันยังน้อ มาเด้อมาเบิ่งสวน โอ้ยลมแฮงแฮงมื้อนี้ อากาศดีดีเดี๋ยวให้เบิ่งดอกอีหยังก็ดอกดอกไอ้ ดอกอีหยังดอก ume ดอกบ้วย มันกำลังออกนิดเดียวหนึ่งเนาะเห็นมานอเนาะมืดเด้มื้อนี้แดดครึมๆแดดครึมๆต้น ume เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศ มองบ่เห็น มองไม่เห็น ต้น ume เนาะต้นต้นอิหยังก็ต้นบ้วย แดดบ่มีเลยค่ะแต่ว่าเห็นตะวันบ่ แต่เลโตนเนาะประเทศขาดแดด ถ้ามีแดดนี่จะเจ๋งมากเลย บ่แม่นดอกซากุระเด้นี่ดอก ume เนาะดอกบ้วย เพื่อเขาเอิ้นดอกบ้วยบ่มันกำลังมันกำลังออก แต่ว่าบ่ทันได้ออกเบิดเนาะ มันกำลังอ่า ตรงข้างข้างเนี่ยจะมีวัดเนาะ วัดวัดเก่าแก่โบราณอยู่ เหี่ยวเห็นบ่แต่ว่าบ่อยากย่างข้ามไปมันหนาว วันนี้อากาศสิบ สิบองศา โอ้เห็นต้นสนบ่จ้ะ อันนั้นต้นสนภูเขาเนาะที่มันเป็นที่เป็นภูมิแพ้กับต้นสนอันนี้แหละจะต้นสนภูเขาเขาเอิ้นเนาะเป็นค่ายางเขาไปเบิ่ง ต้นภูเขา นี่ต้นซากุระนะแต่ยังบ่ทันได้ออกดอก เพราะว่า มันจะออกเดือนหน้าเนี่ย เดือนสี่กำลังเป็นช่อตุมๆอยู่เนี่ย ดอกนี่คือต้นดอกซากุระ ต้นดอกซากุระยังทันได้มีดอกเด้อค่ะมีดอกแล้วสิพามาเบิ่ง สวนคนญี่ปุ่นนี่แหละที่เป็นวัดเก่าแก่โบราณเนาะ ตอนนี้มีหยังหลาย มีแต่ไอ้ หนาวอยู่ทันได้มีอ่า ต้นไม้ก็ทันได้ออกหลายปานใด โอ้ยเลี้ยงปลา นี่เขาจะเลี้ยงปลาอิหยังก็ล่ะ สวัสดีจ้า แอปตามกระแสแหกตามสไตล์เนาะ ชมสวนญี่ปุ่นจ้า ตอนนี้โอ้ปลาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นปลาแล้วปลาตัวบักใหญ่เลย ปลาญี่ปุ่น เอิ้นปลาอิหยังล่ะ ปลา ปลาคาร์ฟบ่ เห็นบ่จ้าเห็นบ่เห็นปลาบ่ โอ้ยที่เมืองไทยร้อนมาก เอามาฝากแน่ตอนนี้หนาวมากเลยอยากได้แดดแดดอุ่นๆเนาะ บ้าน ญี่ปุ่นบ่ทันได้ ยังบ่ทันได้ร้อนเลยจ้ะพุ่นละร้อนก็เดือนแปดน่ะ นี่กำลังเริ่มอากาสดีให้เบิ่งให้เบิ่งปลา ตัวบักใหญ่เลย เดี๋ยวเห็นมาเนาะปลา อิจฉาเนาะผู้ใดฮ้อน อยู่นี่หนาวนะจ๊ะเนาะสิบ สิบองศาแต่ว่ามื้อนี้บ่มีฝนแต่ว่ามีเมฆ พามาย่างเบิ่งวัดเก่าโบราณเนาะ ผู้ใดอยากเห็นนะเราก็อยากเห็นนำกันนะเนาะ อันนี้จะเป็นสวน โอ๊ยตายแล้วปลามาหลายหลายเลยพี่น้องเอ้ยมันตื่นเสียงข่อยแหม มันคิดว่าข่อยเอาอาหารมาให้มันกินจั่งใดบ่มีอาหารให้กินเด้เนี่ย เบิ่งปลาอุ้ยปลาตัวนี้น่าฮักน่าฮักกำลังว่ายมาเนี่ย สีลายๆแดงๆขาวๆ อันนี้อันนี้ปล่อยตามธรรมชาตินะคะบ่ได้บ่ได้อันเอาไปเลี้ยงนะเนาะมันสิอยู่ได้ตลอดเลยปลาอันนี้หิมะมันก็อยู่ได้ มันทนทนต่ออั่น ทนต่อหิมะเนาะ ตื่นกันยังเนาะตื่นกันยังเนาะทางบ้านมาเด้อมาเด้อมาเที่ยวสวน เดี๋ยวพาเขาไปย่างเบิ่งวัดในวัดเนาะ วัดนี่มาตั้งแต่สมัยจักปีบุพันพันกว่าปีพุ่นละมั้งเนี่ยสมัยโบราณเนาะอันนี้ก็บ่รู้คือกันนะนะตั้งแต่สมัยซามูไรพุ่นละมั้งเขาสิมีประวัติเขียนให้เบิ่งอยู่เนี่ย ประวัติเขียนให้เบิ่ง อ่านอ่านบ่ออกเด้อคนแปลไปพู้นพาลูกเล่น ของเล่นอยู่พู้นน่ะ แล้วสิแปลให้คร่าวๆให้ฟังเนาะตั้งแต่อั่นสมัยนี้เนาะ สมัยซามูไรอิหยังก็บ่รู้ดอก ก็จะมีวัดอันนี้ขึ้นมาก็คือจั่งบ้านเรานี่สิมีอั่น อันนักรบอิหยังอะเนาะ ข้างใน ข้างในวัดตาย้านเนาะบ่ไผอยู่เด้อเนี่ย เอาไหว้ก่อนสาธุ พู้นน่ะมันสิเป็นตั้งแต่สมัยซามูไรเนาะเขารักษาอนุรักษ์ไว้นะ ตั้งเป็นภูเขา ก็บ่รู้ว่าหยังแหน่ล่ะก็วัดคือกันนี่ล่ะเนาะ เป็นไดอากาศน่า น่า น่ามาเที่ยวบ่จ้ะ ต้นสนนี่แหละที่ว่าแพ้ มันกำลังมันกำลังนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นเหลืองๆมันน่ะ มันกำลังไอ้มีดอกมันจะหล่นน่ะเนาะอันนี้แพ้ต้นสนอันนี้แหละเอิ้นเกสรดอกไม้ เด็กน้อยทางพู้น ยังบ่มีหยังสวยงามเด้อช่วงนี้กำลังคือต้นไม้ตายแดดอยู่เนี่ยมันมันหนาวเนาะใบมันก็หล่นหมด พาย่างกลับไปทาง สนามเด็กเล่นเนาะ อ้าแต่เลียโตนปลาเนาะได้ยินเสียงมันก็อยาก อยากมากิน กินเหยื่อเนาะบ่ได้เอาอาหารมาให้ อ้าย มีจัง โย เหลียวบ่เห็นลูกมันมืด นี่เบิ่งดอกอันนี้ ดอกอันนี้ที่เขามาเฮ็ดอันอิหยังก็ล่ะยาสระผมเนาะ อันนี้หอมหอมเนี่ยเนี่ย อืม หอม ดอกอีหยังมันจำชื่อมันบ่ได้หรอกวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึกออกก่อน มีจัง โอ้ยเด ระวังรถนะลูก これ名前何何の花？椿椿の花นะอ๋อ椿椿の花ไอ้ทักทายสวัสดีค่ะก่อนสิ
それか
สวัสดีค่ะไม่ใช่สวัสดีครับ <laughs> あみーちゃんお母さん見てたよほら声いっぱいよほら
あ、こうやればいいんだよ。
うん餌が食べたいからね。あเรียก
ほら、来るでしょ。
อืม ฟังได้ยินหรือเปล่าล่ะมันสีเมื่อกี้น่ารักเขาอีไหน อากายอิโร อากายอิโรโตคุโรอิโรほらนะยูจังมาดูคอยほらほらみーちゃんตัวใหญ่มากยูจังสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> หนาวไหมคะวันนี้ยูจังหนาวไหม
うん。
เออไม่หนาวมันหนาวแม่หนาวแม่ใส่เสื้อสามโตพุ่นเด้อนี่ ลูก มันทนไหนเนาะ
ピョンって飛ぶ。
โอ้ยแต่เรียนนี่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 อากาอากาชิอาโนเอาละโอเรนจิ สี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 แดงงาม นะ
見て、近く来るでしょ。
สีแดงเออ มันหิวอาหารน่ะลูกเอซะไม่มี โอกาชิก็ないね
ある。
เออ食べられないよ
パン食べられるよ、パン。
อืมダメเดี๋ยว お父さんจะโมโหนะ
お母さん、こうやってパチパチするの。
อาหารให้ปลาเขา น้ำจะเหม็นอ่ะเรียกเฉยๆเนาะ
こっち。
เรียกเฉยๆนับจิมีกี่ตัวปลา หนึ่งสองสามสี่วะ นับก่อน
え、今やでの見
คาด้วยเตโอ้โหมาเต็มเลย <laughs> โอ้มันมันเป็นธรรมดาเลยนี่ปลาคนเรามันได้ยินเสียงตบมือเด็กหน่อยมากหมดหรอ
ほら、来るんだよ。
โอ้ ว่าน้ำดำหมด <laughs> น่ะโอโตโกโนโกกันนะ
手叩くと来るんだよ。
สีดำ โอกาสั่งโอโตสั่งนะ อ่าเยอะเลยมาฟังนุ่นท่านไอ้น้ำดับ
お、見て、黒と赤と黒。
หืม
黒。
อืม
鬼。
เอาเอิญมากินเงี้ยบ่มีเนาะ มาเด้อมาชมสวน หนาวบ่ฮ้อนเด้อที่บ้านเฮาฮ้อนเนาะ
お父さんどこ？
โอโต้สั่งไปไหนแล้วไม่รู้อยู่คนเดียว ไม่มาเล่นกับมี่จังเลยเยอะจัง อ้ายก็ตาหักแถวะ
でっかい、黒いでっかい。
เด็กไปแน่ นี่แล้ว
見てたけど。
อ๋อตัวใหญ่มากเลยโอนากาซุยตะกะนะ เอา bye bye ก่อนสิ มาเจอกันใหม่นะคะฮะ
バイバイ。
bye bye ยิ้มก่อนอุ้ย <laughs> มันหิวเนาะ เอาพอกันไหมเนาะเดี๋ยว